สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันในหมวดภาษานะคะ วันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆนะคะ มาจับคู่นะคะพยัญชนะนะคะ ที่มีเสียงเดียวกับวัตถุนะคะลูกไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆวันนี้ครูเก๋มีวัตถุนะคะ อ่าอันนี้อะไรเอ่ย เป็ดนะคะเปเป็ดนะคะเป็ด อ่า เด็กๆจำเสียงหน้าไว้นะคะลูก เป เป็ด อันนี้ล่ะคะ บ้านอ่าบ้านเบอ บ้านนะคะเด็กๆเบอ บ้าน อ่าต่อไปค่ะครูเก๋มีอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กเยอะ ยา เยอะ ยานะคะยา อ่าต่อไปคุณเก๋มีอะไรเอ่ย เสียงขึ้นต้นของเราก็คือ เดอ ดอกไม้เดอ ดอกไม้นะคะ อ่าต่อไปค่ะ เก เก แก้ว เก แก้วนะคะเด็กๆอ่าแล้วครูเก๋ก็มีอะไรคะวันนี้ มี นี่ค่ะ ตัวอักษรนะคะเด็กๆเราจะไปจับคู่กันนะคะอันนี้คืออะไรคะ เดอ เดอ อะไรนะ ที่ขึ้นต้นด้วยเดอที่มีเสียงต้นด้วยเดอ ใช่แล้วค่ะเด็กๆดอกไม้นั่นเองค่ะเดอดอกไม้นะคะ เอ๊ะ อะไรที่วัตถุอะไรที่มีเสียงขึ้นต้นด้วยเก เก อะไรคะ ใช่แล้วค่ะแก้วของเรานั่นเองนะคะลูก เอ๊ะวัตถุชิ้นไหนนะที่มีเสียงขึ้นต้นด้วย เบ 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 เบอะไรนะ ใช่แล้วค่ะเบบ้านนะคะเด็กๆ เอ๊ะวัตถุชิ้นไหนนะคะที่มีเสียงขึ้นต้นด้วย เยอะ เยอะ ยาใช่ไหม ใช่ยาไหมคะอ่ะใช่นะคะ เอ๊ะวัตถุชิ้นไหนนะที่มีเสียงขึ้นต้นด้วย เป เป เปอะไรคะ เป เป็ด ใช่ไหมเอ่ย อ่า ใช่แล้วค่ะ เป เป็ด อ่า นะคะ นี่ค่ะ เด็กๆก็ลองไปฝึกทำกันดูที่บ้านนะคะ เรามาออกเสียงพร้อมๆกันอีกรอบนะคะเด็กๆ เจ ยา เย ยา เป เป็ด เป เป็ด เบ บ้าน เบ บ้าน เก แก้ว เก แก้ว เด ดอกไม้ เด ดอกไม้ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็ได้จับคู่นะคะ ได้ทักษะภาษาในการจับคู่ วัตถุนะคะที่มีเสียงเดียวกับพยัญชนะหรือพยัญชนะนะคะ ที่เชื่อมโยงกับวัตถุนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ